あの日本当に失ったものってなんだったっけ。とうに忘れてしまったよ。夕暮れで二人少しずつ見えなくな
อ่า สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Cat Gamer Cat นะ คุงนะ Cat Gamer คุงนะ Cat Gamer คุงนะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดเกม ดาวน์โหลดเกม Naruto Naruto Ultimate Sum Sabet เบตไฟเบอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนดาวน์โหลดกันนะครับ ก่อนอื่นให้คุณโหลดเจ้าโปรแกรมที่มีชื่อว่า uTorrent มาก่อน ผมโหลดมาไว้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์พิมพ์คำว่า uTorrent นะครับ อ่าเนี่ยของผมมีอยู่แล้ว อ่า uTorrent แล้วก็กดกดเข้าไปในนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นคำว่าฟรีดาวน์โหลดแต่เราไม่เอาครับ เราจะ get get uTorrent นะครับ ต่อจากนี้ก็ฟรีดาวน์โหลดนะครับ บางคนก็อาจจะซื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ เรียบร้อยครับ ของผมมีอยู่แล้ว ผมก็จะโหลดไปแทนไปเลยนะผมโหลดแทนไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยกเลิกมันไปเลยนะครับ ซึ่งพอโหลดเสร็จปุ๊บ โหลดเสร็จปุ๊บ ก็ไปที่ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดเอาไว้ แล้วคุณก็จะเห็น แล้วคุณก็จะเห็น
ถ้ามีสักครั้งที่คุณจะไม่เลิกกับสิ่งที่คุณแคร์
อ้าว อยู่ไหนอะ
คุณจะทำอะไรมากนะ
อ้าว มันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรออ้าว โหลดใหม่เลย เออ เดี๋ยวโหลดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะไปค้นหานี้ก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะผมมีความหมายต่อฉัน
แล้วแต่ ก็รอนะครับ รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
คุณทอดทิ้งอะไรมากมายตั้งหลายครั้ง และคุณก็
โอ้มันช้านะครับ ผมไม่รอ ผมเปิด Google ใหม่รอบนึง ช้าเหมือนเดิมนะครับ ช่างมันนะ ก็เนี่ยให้โหลดโปรแกรมเจ้านี่มานะครับ เนี่ยโหลดไอ้นี่มาพอโหลดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้กดเข้ามาที่ดาวน์โหลดตัว แป๊บอะไรเนี่ยแหละครับก็ให้กดคำว่าดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็รอมันครับ ก็รอมันครับ มันไม่มาให้คุณกดลิงก์ทับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้คุณกดลิงก์ทับอีกรอบนึงครับ อ่ะพอมันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่า
โอ้เอ่อ
คือมีบางอย่างที่ฉันอยากจะให้
นี่นะ เข้าที่ดาวน์โหลดนะครับมันจะมาอยู่ตรง
มันเป็นอะไรที่ฉันแน่ใจว่าคุณอยาก
ตรงที่คุณ แม็กไว้นะมิกมิกไว้นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่า โหล ก็ขอตัดคลิปไปเลยนะครับมันนานมากนะครับ ก็กด ถ้าใครยังไม่มีก็ กดแช่นะครับขอตัดไปเลยนะครับมันนานอ่าหลังจากวันเสร็จมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าแต่บางให้ครับผมจะกดหยุดไปเลยโอเคนะครับแล้วให้ double click ทีนี้เข้าไปแล้วกดคำว่าต่อครับนี่ครับมันจะมีเป็นไฟล์แบบนี้ นะครับเป็นไฟล์แบบนี้ ก็ double click เข้าไปในนี้นะครับ ถ้าคุณจะเขียนไฟล์แบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ คุณลากออกมาครับคุณลากออกมา อย่างผมเนี่ยลากออกมาไว้แล้ว อย่างผมลากออกมาไว้แล้วผมก็เอามาวางไว้ตรงคำว่าเกม
เพราะเอเลี่ยนตัวที่ปลอมที่ตกค้างอยู่
นี่ครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดตัวนี้ไว้ใต้ล่างนะครับ
ตัว
ครับ แล้วก็ double click เข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปที่ ไอ ดี แล้วก็ แล้วก็เกมเอ้ยแล้วก็ที่ที่คุณบันทึกไฟล์ไว้นะครับ ก็ตอนนี้เรียบร้อยครับ แล้ว ถ้าใครยังไม่มีไอ้นี่นะครับ ให้ double click เข้าไปนะเอ้ยให้กดตัวแบบนี้นะครับ วันนี้มาสอนสำหรับ Windows เจ็ด เท่านั้นนะครับ ก็คือ กดโอเคครับ แล้วก็กด next ครับ อันนี้เลือกที่อยู่ผมเลือกไปแล้ว อันนี้คือว่าเลือกว่าจะลงอะไรบ้าง ที่คอมอันนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้จะเร็วกว่า แล้วกด next ไปเรื่อยๆนะครับ กด next ไปเรื่อยๆนะครับ ของผมจะออกก่อน เพราะในคอมของผมมีอยู่แล้ว โอเคนะครับ ก็เข้าไปเล่นเกมกันได้เลยนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ วันนี้มีสอนแค่นี้ครับ แล้วได้พบกับ แคทเกมเมอร์คุงใหม่นะครับ แล้วก็เจอกันครับ สวัสดีครับ